โอ้ยเบ็ดกับปักเงี้ยบ่ขอครับตู้มันแล้ว ถือปลา ที่กินมันที่กิน โอ้ยนี่ครับถือปลาเสี่ยมตัวหนึ่ง ปลาเสี่ยมใหญ่ครับ นี่เนาะครับพี่น้อง นี่ปลาคอตัวหนึ่งครับปลากดปลาเสี่ยมปลากระแยง พอได้กินอยู่ดอกครับ กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านเนาะครับ ลุงป้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC แฟนคลับทั่วโลกครับ ครับมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับ3ทิดเฒ่าแต่แขวแต่แอวยังหนุ่มอีกแล้วครับ ครับว่าสิมาพาพี่น้องมาใส่เบ็ดพี่น้องไอ้เงี้ยหวกที่3ทิดซื้อมาไว้ 2-3 มื้อละซุ่มมันยังบ่ทันตายเนาะครับ ก็30 20 30ตัวนี่แหละครับยัง ก็เลยว่าสิพามาใส่บัดนี้พี่น้องมาเบิ่งดูบัดนี้ นี่ครับมาฮอดแล้วน้ำ ห้วยคุ้มมุมมากครับ น้ำไหลไหมมันเป็นตาไส้ว่าพี่น้อง น้ำมันไหลครับเพราะว่าทิศลาบ่ได้อัดไฟไว้เนาะ โอ้ยอิตายะเดี๋ยวมึงอิตายะขามสะพานก่อนนี่คือเฮ็ด ลงมาแห้งบ่ข้างเทิงไหม ข้างเทิงลงมาแห้งบ่
โอ้ยจังดี
ไฟอาสาไหม ก็ได้ไปติ
โอ้ทำกันนี่นะบ่ให้เข้าไป
พี่นัดบ่ได้อัดไฟเด้มันเลยไหลแห้ง
บางนั้นน่ะ
เพราะว่ามันบ่มีริม
โอ้ มันนานแล้ว
ครับอิตายาเฮามาแต่หน้าครับ นี่แหละครับเมียก็ได้ เบ็ดเก่ามาไว้30ประมาณ30นี่แหละครับเบ็ดเก่านั่นแหละครับเบ็ดไม่ว่าท่านได้เฮ็ดนอพึ่งเราครับ เมียก็ย่างอยู่20 30นี่แหละครับแต่ว่าสิบ่ใส่เหมือดดอก ใส่จากเศร้าหลังเนาะที่เหลือก็เอาไว้แต่เปลี่ยนครับ น้ำมันคือไหลแต่นี่ปลามันสิกินเบ็ดบ่พี่น้อง กสิพาพี่น้องใส่คือเก่าแล้วครับได้จังไดก็ได้ออกมาแล้วเนาะ ได้บ่ได้ก็อีกเรื่องนึงครับของมันอยู่ในน้ำ เดี๋ยวเตรียมตัวเตรียมอุปกรณ์ก่อนครับ นี่คือหวยคุ้มมุมนะครับคนละหวยครับหวยที่3ทิศผ้าไปท้ายมือเสานี่ที่หน้าพี่สาวเนาะครับอันนั้นเป็นหวยไงเนาะ เตรียมของก่อนครับ เดี๋ยวลงไปใส่ครับพี่น้อง หลังแรกครับ แต่ฟังลึกแน่ครับ นี่ครับ ถ้าทิศลาอัดไฟกะน้ำกะอัดสิขึ้นดีครับ กะทิท่วมเบ็ด ผมบอกให้แก้อัดอยู่ครับ น้ำมันขึ้นมาเรื่อยๆเลยครับนั่น ไปล้างต่อไปเลยครับ เข้าสิไปทางพี่ก่อนเนาะครับจังสิขามไปทางฟังหน้าผม แต่สิคำแน่จังน้อยเดี๋ยวเด้อครับ6 โมงกว่าแล้วครับผมเป็นตกดินแล้วครับ กสิ ปักให้เบิ้งเป็นบางหลังเด้อพี่น้องฟังนี่กสิปักจาก10หลังครับ จังสิไปปักอีกฟังพุ่นอีกเนาะครับ เดี๋ยวมันสิคำก้อนครับ ปักเลยครับ หน่วยกับ6ครับ ครับปักเลยครับ ตอนนี้เสี้ยนสะดุ้งบ่ทันออกมาได้ครับเพราะว่าน้ำมันคอยอยู่เพิ่นว่าเพิ่นออกมาทีนึงแล้วเพิ่นยกบ่ถือครับ น้ำมันคอยเพอทิศลาเพิ่นบ่ได้อัดไฟไว้เนาะ นี่ครับสะดุ้งก็ยังค้างโจโลอยู่ ตะบินน้ำหายายนิดครับ ใส่เบ็ด เนี่ยหัวมันเหลือเลยใส่นี่ ใส่น้ำทาน้ำหยังนี่ละ พาพี่น้องมาใส่ ใส่ทิพน้ำ ได้จังไหนน้ำมาก ใส่น้ำชานี่แหละครับ ของมันหกบ่ลงเนาะ โอ้ยเบ็ดกับปักเงี้ยบ่ขอครับตู้มันแล้ว ถือปลาไป ปลาที่กินมันที่กินบ่นี่ เบ็ดตู้มาแล้วครับเบ็ดแต่ปีกายนี่ เบ็ดไม่เห็ดบ่ทันแล้ว เดี๋ยวที่ไทยเบิ้งแต่ฟังนี่เด้อครับพี่น้องมันสิคำ ฟังคุณ บ่ได้ไทยครับมันสิคำที่ฟ้าวปักครับ ยังมารุ่นตอนยามน้ำกันครับ ปักใกล้ๆกันนี่ละ ฮ้อนครับ ฮ้อนเอา อันนี้เตียงหน้าผมครับสะดุ้งผมเดี๋ยวเขาสิคำไป ใส่ฟังพุ่นอีก10หลังเนาะครับฟังนี่จะใส่ไปจาก10หลัง ไปเลยครับ มันหมานะ ปูเอ้ยมันหมาน มาครับ ไปครับ ไปครับ ไปฟังพุ่นกันต่อครับ เอาไปฟังพุ่นจักเก้าหลัง 10 หลังเนาะครับพอได้ลุ้น เดี๋ยวฟังพุ่นผมสิบ่ได้ทายเด้อพี่น้องมันอยากค่ำแล้วครับ ซึ่ง แต่ฟังมันลงยากเนาะครับเนาะเดี๋ยวเขาจะมาลุ้นกันตอนยามน้ำกันครับ ครับผมพี่น้องกับเขามาหอดเฮียนหอดสั้นแล้วครับบ่ได้ทายตอนใส่ฟังนั้นให้เบิ่งเนาะครับเพราะว่ามันค่ำแล้วผมก็เฝ้าใส่ครับใส่ไปประมาณ20หลังนี่ครับ20กว่าหลัง เนี่ยก็เหลือไว้ท้ายพอดีครับเดี๋ยวเขาจังไปรุ่นกันตอนยามครับเพราะว่าเมื่อกี้ผมใส่แล้วผมกับเขามาเลยนะครับโอ้หอนแห้งครับเอาคือเห็ดสีออกฝนสิตกนี่แหละครับ เดี๋ยวเขาขอกินข้าวกินน้ำกันครับจังออกไปรุ่นไปชมน้ำกันเนาะครับพี่น้องเนาะ พาพี่น้องมานี่ไปยามเบ็ด น้ำขึ้นพี่น้องท่วมเบ็ด สิบ่ได้ลงงุ่มบ่ตีบัดนี้ มนุครับน้ำหลายกว่าเก่า เพราะเนี้ยปลาเราโยกสะดุ้งอยู่นี่พูดนะ ท่วมเบ็ดเลยครับ นึกว่าสิบ่ขึ้นเร็วปานนี้ ไป ปลาเราโยกสะดุ้ง ถือบูบู เบ็ดบ่เห็นเลยพ่อปลา เบ็ดหลังนี้ท่วมเลยครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งหลังนี้ก่อนครับ หลังนี้ก็บ่เห็น โอ้ปุ่น เดี๋ยวลงไปเบิ่งกันครับ ผมก็นึกว่าสิบ่ขึ้นเร็วปานนี้เนาะครับ โอ้ แสดงว่าทิศลาอัดไฟครับ ขึ้นมาเป็นเมตรเลยครับ เออ เหียยัง ใส่ไว้บ่พ่อปะ ใส่ไว้บ่ เสียบไว้พระสันพ่อปาว่าครับ เสียบไว้เลยพ่อปาว่า ไปล้างต่อไปครับ คุณครับโอ้ อยู่เลือกคักหลาย ผมก็นึกว่า เขาไปกินข้าวข้าวเดียวก็นึกว่าที่บ่ขึ้นเร็วป่านนี้เนาะครับ เนี่ยย่างเสียบไฟคือเก่าครับ เสียบไฟสูงๆเอา มือนจังมาเบิ่งครับหลังนี้บ่เห็นเลย ท่วมคักหลังนี่ ไปครับไปพ้อกันฟังพุ่น เอา ยังนั่นดึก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  โอ้ยปลาเสี่ยม ปลาเสี่ยมน้อยถือเบ็ดพี่น้อง นะครับดึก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 อยู่นั่น นี่ครับ เห็นตัวอยู่ครับพี่น้องหมานปลาเสี่ยมมาตัวหนึ่ง จนว่าเสียกเบ็ดจังครับ โอ้น้ำท่วมครับพี่น้อง มองสะดุ้งพี่สาวครับ หลังพุ่นอยู่ใสบุ ครับ สงสัยสิได้เจ็บเลยนะครับซุ่มที่มันน้ำท่วมไม่หลายเนาะครับ ผมขอเจ็บเลยนะครับ เสียวไว้มืออื่น สั้นเอาไว้มืออื่นดีกว่าครับ จังมาเก็บกันตอนมัน คงแจ้งตาใสเนาะครับ เดี๋ยวไปเบื้องหลังนั้นกันคือบ่เห็น ใส่ระเบ็ด เห็นแตะปลาย เอาไว้นี่แหละครับเดี๋ยวมื้อยังมาเก็บ นี่ครับบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบื้องนอกครับตอนยกสะดุ้ง เอาสะดุ้งลงไว้ครับยกขึ้นมาได้ปลาเสี่ยมปลากระแยงหา6ตัวครับ กับเบ็ดกะทีเอาไว้ทั้งสั้นละครับเดี๋ยวที่ ยกสะดุ้งเนาะครับขึ้นนี่เนาะ หมันบ่หมันจังมาลุ้นกันครับ โอ้นี่ครับถือปลาเสี่ยมตัวหนึ่ง ปลาเสี่ยมใหญ่ครับ ถือปลาเสี่ยมใหญ่ตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวปลดก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงาน ปลาเสี่ยมตัวหนึ่งครับ ก็เก็บกู้มาบ่ท่านเหมือนดอกครับเอาหลังที่มันเก็บได้เนาะหลังที่ น้ำท่วมผมกับบ่ลงเอาครับกะย่างบ่หลายออกย่างอยู่5-6หลังครับ เก็บกู้มาแล้วล่ะเพราะว่า มื้อนี้ผมก็สิได้ไปเขาเวียนนะครับอยู่สวยบ่ได้ก็สิเฝ้ายามเบ็ด เอาปลาอยู่สะดุ้งแล้วก็สิเข้าบ้านเลยครับ เดี๋ยวไปยกสะดุ้งขึ้นก่อนครับเพราะว่าผมเอาสะดุ้งลงไว้เนาะแต่เมื่อคืนนี้ น้ำมันบ่คุ้นแห้งไหมครับพี่น้อง นี่นะครับพี่น้อง ป่าในส่วนที่ผมยกแล้วผมบ่เอาเข้าบ้านเมื่อคืนนี่เนาะ ก็ได้อยู่ดอกต้มใหญ่หนึ่ง ได้ปลาคอตัวหนึ่งครับนี่ คอตัวหนึ่ง กับปลากดใหญ่ปลากดตัวหนึ่งนอกนั้นกับปลาเสี่ยมปลากระแยงครับปลาขาวน้อย พอแล้วง่ายอยู่ดอกครับ เดี๋ยวขอเมียจะ ปิ้งนี่ละเมื่อคืนนี่ เพราะว่าซุ่มนั้นใส่ถังไว้มันตายแล้วครับ ก็เลยเอาเข้าบ้านก่อนอันนี้ขังไว้ในนี่เลย ส่งแกยากกันละ ขวดน้ำออกก่อนครับ ทุ่นท่วงไว้ บัวลงนี่เลยบ่ได้กินเด้ นี่ ปลากระแยงตัวนี้มาปักดีแท้ นี่เนาะครับพี่น้อง นี่เนาะ ก็แล้วง่ายย้อนสะดุ้งแล้วครับพี่น้อง เบ็ดมันบ่หมานเด้ยกสะดุ้งเอาครับ นี่ปลาคอตัวหนึ่งครับปลากดปลาเสียมปลากระแยง พอได้กินอยู่ดอกครับ เบ็ดบ่หมานกะ อาศัยสะดุ้งเนาะครับเนาะ ไปครับกลับมาหอดช่วงสุดท้ายแล้วนะครับพี่น้องผมกับศิลาพี่ล่าน้อง ไปครับ ปลาสะดุ้ง ต้มหนึ่งนี่แหละครับ ต้มหนึ่งปิงได้อยู่ดอกต้มหนึ่งปิงหนึ่งครับ ปลาเบ็ดบ่หมานกะอาศัยปลาสะดุ้งเนาะครับเนาะ ก็สิขอตัวเข้าบ้านไปเจียไก่เจียกาแล้วก็สิได้ เตรียมตัวไปทำการทำงานเนาะครับเนาะ ครับท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับผู้ที่เข้ามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ครับคลิปหน้าคลิปในสามทิศที่พาไปยังพี่น้องก็จังค่อยชมค่อยติดตามนะครับ คำบอกคำจาภาพเสียงเนื้อหากิริยาท่าทางอะไรบ่เหมาะบ่ควรสามทิศก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ ครับสำหรับคลิปนี้เสียไว้ซ้ำนี้ก่อนครับบ่หมานครับใส่เบ็ดแต่ก็บ่ได้กินครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ นี่ครับเขามาหอดบ้านนะครับเทออกให้พี่น้องบ้างเนาะ ปลาเบ็ดก็มีปลากระแยงสองตัวนี่แหละครับ อันนี้ก็เป็นปลาสะดุ้งเนาะ ปลากดหมู่นี่ก็ปลาสะดุ้งครับ แล้วง่ายอยู่ครับ